มาเอาไปนั่น
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อนี่
วันไม่ยุ่งหลายๆ
มากินข้าวปลาใกล้อยู่พี่น้อง
ร้อยกว่ากิโล
<laughs> มาใกล้อยู่จ้าพี่น้อง
มาสำรวจป่าพาพี่น้องมาสำรวจป่า บ่เฉดเด้อพี่น้อง ว่ามันสิออกหรือบ่
ทีมงานตาเพ่ง
มาซ่อมมาซ่อม มาซ่อม
มาซ่อมเบิงมาสำรวจเบิง มีแต่ผู้รอๆได้จ้านี่
เขาแซ่บแซ่บ
<laughs>
ได้กินจมูกกระแซ่บ
รอพระท่านได้เสร็จ โรงเรียนแล้วว่ารอไม่ได้แต่ใบแล้ววะ
มากันหลายคนอยู่พี่น้อง
คนละคำสองคำกินจนจ้าไม่ค่อยลง
เด้อน้ำเย็นนะพี่เด้อปฏิ
เขาต้องเขาบนลูกอี
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เปลี่ยนหมายพาพี่น้องเดินทางไกล ตามคำเรียกร้องพี่น้อง อยากมาแห้งทีมงาน <laughs> มื้อนี้พาทีมงานมาเลาะสำรวจป่า อำเภอบัวเชดวันจรัสเด้อพี่น้อง สิบแรก ของปีหกหก รู้ว่าสิพอเฮ็ดแม่งหยังเนาะครับ ไปชมเป็นกำลังใจตาเพ่งกระยาด มื้อนี้มามาขึ้นเขามือแรกสิมานบ่ มาบ้านจรัสอำเภอบัวเชด นะครับไปลุ้นไปชมกันว่าเขาสิได้เฮ็ดอิหยังมื้อนี้ มีเฮ็ดหยังออก ไปเฮ็ดหยังใส่กระตาเนาะพี่น้อง นะครับไปลุยกันเลยครับ เลาะป่าน้ำกัน นี่พี่น้องเห็ดหลังเขียวดอกงามๆหลังเขียวหรือชาเขียวพี่น้อง นี่ หลังเขียวของแท้ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นทักมาครับ ตอนเพิ่งเก็บเห็ดไข่เขียวอยู่แถวบ้านเพิ่นว่าเห็ดหลังเขียวหลังแหล่เพิ่นว่าเห็นซองอื่นเพิ่นเก็บ นี่ซองตะเพ่งก็เอิ้นหลังเขียวคือกันครับนี่ มันมีไข่เขียวต่างหากพี่น้อง นี่เพิ่นทักมา อันหนึง เพิ่นว่าเห็ดหลังเขียวบ่แม่นติเพิ่นว่านี่หลังเขียวของแท้ตะเพ่งก็เอิ้นหลังเขียวคือกันครับนี่ ตัวนั้นมันไข่เขียวเห็ดแถวบ้านมันไข่เขียวครับ หลังเขียวเพิ่นออกตามเขา ตามป่าตามดง
มาถ่ายรูปเพชรกอลังเขียวได้ดอกนึง
นี่เป็นตระกูลก้อดิน นี่มีข้อความหนึ่งที่เพิ่นทักเข้ามา คนละอย่างกับไข่เขียวเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นทักตาเพ็งว่ามีเลอพุ่นล่ะ ตาเพ็งก็เรียกหลังเขียว ชาเขียวคือกันล่ะครับ ทำงานพี่น้อง ชาเขียว ชาเขียวพี่น้อง ชาเขียวดอกงามๆกำลังเริ่มออก สองดอกกำลังงามครับ ดอกงามๆครับ มีสองดอกครับ ครับผูครับ มีสองดอกครับ หลังเขียวหรือว่าชาเขียว หลังแหล่ดอกนึงครับ มีสามสี่ดอกครับ หลังเขียว ดอกนึงพี่น้อง ดอกนี้บ่ได้ ดอกงามๆพี่น้อง
ชาเขียวจ้ะ
บ่มีดินเลยพี่น้อง ตุ่มนึงงามๆพี่น้องทั้งพี่ ตุ่มงามๆครับ มีสามสี่ดอกพี่น้อง
นี่คุณเอาดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยว ดอกงามๆคือเก่าครับ
ดอกงามเลยจ้ะ
มีสองครับ
อันนี้แตกพี่น้อง อุ้ย อ่ะ
ข้าวแป้งดอกงามๆพี่น้อง เห็ดขาวดอกหนาๆพี่น้อง ข้าวแป้งกำลังออกครับ ปลาบัวเสียด กำลังออกเด้อพี่น้อง ดอกแข็งดอกหนาดีครับ เห็ดข้าวแป้งบัวเสียดครับ ดอกกำลังงามพี่น้อง กำลังตูม มาสำรวจป่าบัวเสียด ตูมงามพี่น้อง ดอกงามพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังขึ้น ตุ่มหน่อยเพิ่น ดอกงามแข็งๆเลยพี่น้อง ดินก็บ่มีพอน้อยเลยพี่น้อง กำลังออกงามๆเลยครับ ข้าวแป้งครับข้าวแป้งกับดอกน้าดอกแข็งพี่น้อง มาสำรวจป่ามื้อนี้เห็นผมเห็นสองชนิดพี่น้อง เห็ดขาวดินกับเห็ดชาเขียวครับ สำรวจป่าบ้านจรัสมือแรกคลิปแรก แห่งมันของปีหกหกครับ สำรวจป่าบ้านจรัส เพื่อบัวเชษครับ ตั้งเป็นสองดอกพี่น้อง
สองดอกจ้า
ชาเขียวหลังเขียวกำลังออกพี่น้อง พวกเห็ดเผิงบ่ท่านเห็นอยู่ เห็นอยู่ ชาเขียวหลังเขียวกับ เห็ดขาวครับ ดอกนี้งามๆนี่อาจ
บ่มีดินพอตอดพี่น้อง
สองดอกทั้งยาด เขาแปลกระดอกแข็งๆหนาๆเลยครับ เห็ดลังแหล่ลังอ่อนพี่น้อง อัปเดตกระตาของเราพี่น้อง ได้เกือบเต็มกระตาแล้วครับ ซาเขียว เห็ดลังเขียวตระกูลเห็ดดิน เขาแป้งน้ำครับมือนี้มีสองอย่าง
เขาแป้งไก่ซาเขียวพี่น้อง
ซาเขียวกำลังงามๆเลยพี่น้อง อุ้ยเบิ่งสีสันเพิ่น เนี่ยมาแต่ไกลๆว่าแต่เห็ดละโงกพี่น้อง อ๋อเป็นเห็ดเพกครับ เห็ดเพก เพกหรือเห็ดตรงฝน แล้วแต่สถานที่เพิ่นเดินครับ เอิ่นบ่คือกัน พัดพัด
พี่น้อง มาพ่อหมู่เพิ่นหาเห็ดน้ำกันเด้อจ้านี่
เปิดเป็นพุ่มพืชอยู่
ผู้เนี้ยก็หมานผู้เนี้ยก็บ่หมานพี่
เฮ็ดจังซี่
พี่น้องเห็ดเพิ่นกำลังออก
แต่ดอกงามจ้ะ มันออกอยู่แล้วเฮ็ดกี่ตลอดแถว
ไปไปจะเจอจังซี่
หมานไผหมานมันจ้ะพี่น้อง
บ้านข้างหน้า
บางคณะประธานไปจ้าเทีย
ก็ไปตอนนั้นอันนี้บ้านที่เขาไปบ้านอันนั้นน่ะ
เอา เอาสมเพิ่นว่าไปจ้า
ฟ้าเขียวสองดอกครับ แดดก็ส่อง ฟ้าเขียวดอกงามๆพี่น้อง
หาปืนแท้
สองดอกนะนะพี่น้อง ก็แป้ง
หลังเขียวจ้ะพี่น้อง
ตรงนี้สีดอกเลยพี่น้อง ตรงที่สามครับ
โอ้ยอย่าอาจข้านเข้าไปหรอกพี่น้อง
มันก็บ่แม่นเพิ่นแตกหรือดอกใหม่ ระวังแตกเด้อเครือ
แตกแตก
เครือพานดึงปาดเครือเออ ตรงนี้สีดอกครับ ชาเขียว ดอกที่ห้า
อุ้ย ดุดพี่น้องดุดเป็นดุด
ถึงพี่หนึ่งโอ้พี่หนึ่งเพิ่นเหรอ ดอกหนึ่งพี่น้อง ยางเม็ดปลาผมพอดอกหนึ่ง เพิ่งเขาครับ พึ่งข้าวพึ่งหวาน ยางสัวปลาผมพอดอกหนึ่งครับ ปีนี้บ่มีน้ำเลยพี่น้อง แห้งหมด ปีกายทางเสนีลดลงมาบ่ได้ ปีนี้น้ำบก แห้งแห้งครับ หนองตะพัน บัวเชด น้ำบ่น้ำบ่มีเลยครับ ปีที่แล้วน้ำเต็มหนอง ปีนี้น้ำขอดคลอง น้ำขอดหนองเลยพี่น้อง หนองตะพัน พาพี่น้องมาสำรวจป่า คลิปแรกของปีหกหก ป่าบ้านจรัสอำเภอบัวเชด สรุปผลงานของเราพี่น้อง วันนี้ พาพี่น้องมาเลาะ ทางไกลเด้อครับ มาบัวเชดบ้านจรัสมาสำรวจป่า อีพีหนึ่งอีพีแรกครับนี่ ลองมาเบิ่ง ตามใจแฟนเพลงคนอยากมา <laughs> ถือว่ามันอยู่ครับ ในเวลากลับบ้านล่ะ ได้พอปนพอแกงอยู่ ขาด
กลับบ้านละค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่ด้วยจ้าพี่น้อง
พี่พระเอก คนอยากมาพี่
พระเอกหัวหน้า
หัวหน้าใหญ่หันหลังใส่เธอเลยพี่ ได้มาได้มาแล้วได้มาแล้วฮู้แล้ว
ฮู้แล้วว่าป้าเป็นจังได
<laughs> บัดนี้เอา ซัวๆจังมาใหม่ พวกเฮ็ดข้าวแป้ง
เฮ็ดซาเขียว
เฮ็ดซาเขียวไหมล่ะ บ่ผิดซาเขียว อีกโดนอยู่ครับรอแดด พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มาเก็บเอาเฮ็ดละโง่เอ้ย